ขากล้องขึ้นมาใหม่ครับ กล้องอันเก่านั่นผมซื้อมาตัวน้อยๆนะครับ เวลาเอาโทรศัพท์ใส่มักจะล่มครับถ่ายไปคราวนึงก็ล่มมาก็พากล้องพาโทรศัพท์ผมล่ม ผมก็เลยสร้างขึ้นมาเองครับเอาวัสดุที่เฮาบ่ใช้แล้วครับนี่สเตอร์ผมเปลี่ยนออกลูกค้าแล้วสเตอร์เก่าผมก็เอามาเฮ็ดครับมาเชื่อมนี่ถอดออกได้แล้วครับนี่ครับนี่มาเชื่อมใส่นี่ก็กล้องเก่าผมก็มาทุบใส่กับท่อ พี วี ซี ครับนี่บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมากมายพี่น้องซ้ำนี่มันก็ถ่ายได้แล้วอย่าสิไปซื้อหรูซื้อหราคือเขาดอกบ่ได้มาอวดผู้ใดครับแค่เอามาตั้งไว้บ่ให้มันล่มก็พอแล้วครับนี่บ่จำเป็นต้องไปนี่ดอกพี่น้องนี่ก็เอากล้องเอาโทรศัพท์ใส่ปกติก็บ่ล่มบ่หยังก็โอเคแล้วครับอืมโอ้ยผมก็ถ่ายเล่นอัดคลิปอยู่ร้านก็โอ้สบายอืมใครอยากเฮ็ดแบบคือผมก็ลองเอาเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อนี่ครับท่อ พี วี ซี ก็ขากล้องตัวเก่านี่ครับก็สิก็มันสิได้เป็นสภาพนี้ผมซื้อมามันพาโทรศัพท์ผมล่มผมเลยศูนย์ผมเลยดึกใส่กับผนังปูนนะครับตัวขามันแท่นกลมๆมันแตกผมก็เลยคิดขึ้นมาว้าเฮ็ดจังไดว่ามันเอาสูงๆกว่าเก่ากว่าหน้าพันก็เลยเอาสเตอร์มาเชื่อมนี่ครับถอดออกได้นี่ครับมันสุบกันพอดีครับพอดีผมมีสลักเก่าที่บ่ใช้แล้วผมก็เอามาเชื่อมจำคำพ่อสอนไว้แต่น้อยว่าลูกเอ้ยอย่าไปเอาของใหม่มาเฮ็ดให้มันเป็นของเก่าพันรถซื้อมาก็อย่าไปม้างมันไปถอดมันมันบ่ดีขึ้นเก่ามันดอกว่าหั่นก็เลยคิดพ้อก็เลยเอาเพิ่นว่าให้เอาของเก่ามาเฮ็ดเป็นของดีอย่าให้เอาของดีไปเฮ็ดเป็นของห้างของเพว่าหั่นเลยจำคำพ่อสอนก็เลยนำมาประยุกต์ใช้ครับอืมครับครับ <coughs> อันนี้นะครับเด้อใครอยากเฮ็ดใส่แบบผมก็เฮ็ดเองได้ครับมันเชื่อมใส่กับสเตอร์บ่มีลมครับ